เอาเลยครับผมเนี่ยต้องขอสวัสดีด้วยนะครับผมเดี๋ยวนี้เราจะมาเออเป็นตุ๊ดกันนะฮะโดยการที่ครบ สี่สิบ ซับเมื่อไหร่นะโอเคตอนนี้ก็ครบแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเป็นตุ๊ดในเซิร์ฟ MyPick กันนะฮะจะเป็นไงวะเดี๋ยวเรามาดูกันนะสภาพของผมนี่น่าจะไม่เหลือนะพอเข้าไปในเซิร์ฟปุ๊บจะแปลเสียงเป็นตุ๊ดทันทีเลยนะเฮียอย่าเข้าเซิร์ฟเร็วไอ้ซ่าเข้าแล้วว่ะท่านั้นลุยครับ เอาเลยค่ะก็ <laughs> เอาเลยค่ะเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาเล่นมินิเกมกันนะคะคือเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเลือกมินิเกมก่อนนะคะเดี๋ยวหนูจะเลือกจะเดี๋ยวหนูจะเลือกมินิเกมเออ dragon อะไรนี่แหละค่ะอะไรประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวกดไปเลยนะคะ <laughs> เอ้ยแปลได้เยี่ยมเว้ยเอ้ยแปลได้เยี่ยมเว้ยเออดีดีดีทำดีเว้ยทำดีนะโอเคนะเข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มดุยเดี๋ยวเราจะรอก่อนนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาเลือกสายกันเลยนะคะจะเป็นสาย jumper แล้วกันนะคะโอเคค่ะเฮ้ย skin ดินเฮ้ยผู้ชายเอ้ยผู้ชายเอ้ยผู้ชายนี่ว่าอ้ายผู้ชายอ้ายผู้ชายผู้ชายอ้ายนี่มันผู้ชายนี่ว่าไอ้เหี้ยเสียงกูโคตรตุ๊ดโอ้ยโอ้ยอยากจูบตุ้ยไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนกูเป็นตุ๊ดอะเออไอ้เหี้ยอ้ายผู้ชายเต็มเลยโอ้ยมีผู้หญิงด้วยโอ้ยโอ้ยผู้หญิงแทบจะไม่มีมีแต่ผู้ชายโอ้ยผู้ชายโอ้ยผู้ชายโอ้โหทำไมผู้ชาย skin อะไรก้าเออโอ้ยเริ่มเกมแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วเออหนูมาแล้วหนูมาแล้วหนูมาแล้วไปแล้วหนูไปแล้วหนูไปแล้วหนูไม่อยู่แล้วไอ้ไอ้หนูจะไม่ตกหนูจะไม่ตกหนูจะไม่ตกหนูจะไปอย่างรวดเร็วอ๋ออ๋ออ๋อไปแล้วหนูไปแล้วไอ้เหี้ยหนูไปแล้ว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 อ้าวหนูเข้าที่หนึ่งอ้าวอ้าวกูไม่เข้าที่หนึ่งนี่ว่าไอ้ชายโอ้ยหนูที่สองหนูที่สองสองสองหนูสองไอ้หนูสองจริงด้วยโอ้ยหนูเทพจริงๆปะล่ะเห็นไหมหนูเทพโหเสียงเสียงแหบหมดแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อเลยนะคะโอเคเอ้ยโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อเลยนะคะโอเคค่ะมาแล้วค่ะเร็วจังวะ เดี๋ยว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  map นี้ map นี้อยู่นี่ไม่ชอบอยู่อ่ะ มันเป็น map กากอ่ะ เอ้ยมันไม่ได้กาก มันยากอ้ายตก เห็นไหม มันยากค่ะ ท่านชม ท่านชม ท่านผู้ชม ท่านชม อ้าว เห็นไหม หนูบอกแล้วว่ามันยาก ไม่เชื่อหนูนะ เอ้ย หนูตกหลายรอบเลยอะแบบเนี้ยมันกากอะมันไม่ได้กาก คือมันยาก ท่านชม ท่านชม มันยาก มันยาก ท่านชม ท่านชม ไม่นะ ไม่ ไม่ โอเค หนูมาถึงนี่แล้ว หนูอยู่ที่สาม หนูอยู่ที่สามโอ้ยอย่ามาแซงหนู โอ้ยไปแล้ว หนูไปแล้ว หนูไปแล้ว หนูกำลังมา หนูกำลังมาอ้ายอ้ายนี่ หนูพุ่งอ้ายโอ้ย โอ้ย หนูอยู่ที่หนึ่ง หนูอยู่ที่หนึ่ง หนูรู้นะว่าหนูอยู่ที่หนึ่ง หนูรู้ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกก็รู้ หนูอยู่ที่หนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้ว โอ้ย อย่า อย่า อย่าอ้าวเย้ชนะ หนูชนะ หนูชนะ เย้ หนูชนะค่ะ เห็นไหมเฟนร้อนซาซาทีวีอยู่หน่วยที่หนึ่งเลย เห็นไหม หนูเก่ง <laughs> โอเค เดี๋ยวมาต่อกันตานี้เลย ตานี้ก็จะเป็นตาสุดท้ายนะคะ เสียงกูตุ๊ดได้ดีมากเลยนะครับผม โอเคค่ะ ตอนนี้ก็รอคนก่อนนะคะทำไมคนเข้ามาน้อยจังอะโอเคค่ะ เลิกเล่นเลยค่ะ <laughs> เลิกเล่นเลยค่ะ ออกคือค่ะ นะฮะ โอเค ออกนะคะ ออก ออกเลยนะคะโอเคค่ะ รอแป๊บเดียวนะคะ ตอนนี้กำลังออกอยู่นะคะ รอแป๊บ รอแป๊บ ทำไมออกช้าจังวะ เอ้ย เร็วๆ ออกเร็วๆ ไม่รีรอนะ เร็วๆ ไม่ออกช้าชิบหายเอ้ย นั่นแหละ แบบนั้นเลย โอเค พุ่งเลย พุ่ง ทำไมแม่งไม่พุ่งวะ โอเค หนูมาแล้ว หนูจะเล่นเอออ้าวอ้ายเออ หนูจะเล่น เออ หนูจะเล่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนูจะเล่น เออเออหนูเล่นแค่นี้แหละ ขี้เกียจเล่นนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ โอเค ไปละ บ๊ายบายเอ้ยเสียงโคตรเหมือนตุ๊ดเลยนะ โอเค กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะฮะ อ่า เนาะ เสียงเหมือนตุ๊ดก็บอกใต้ล่างคลิปได้ด้วยนะ นะ ผมไม่รู้นะว่าเสียงเหมือนตุ๊ดเปล่า อ่ะ อะไรเนี่ย ไลค์เหรอ ไลค์ ไลค์ ผมต้องไลค์ นี่ ไลค์เอ้ยออกเหอะ ออกเหอะ ตุ๊ด พอแล้ว ออกครับ นะ โอเคเก็บบ๊ายบาย ไปละ